ตรงนี้ถึงป้าคิดว่า ตรงนี้ถึงไหม เอาไปถึงก่อนแต่เนี่ยถึงจริงแล้วผมตอนนี้ ไอ้ ถึงป้าคิดว่าโอ้โหถึงหลังเฉย <laughs> เดอะหมูถูก buff นิดหน่อยแต่ดันเก่งขึ้นมากๆด้วยด้านหลังของตัวหมูเนี่ยจะมีการปรับให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของการพุ่งโจมตีจะไวขึ้นจาก 6.9 เป็น 7.1 เลยโดยเพิ่มแค่ 0.2 เนี่ยคือมันเห็นผลมากๆเลยนะแล้วก็ตอนหมอบเนี่ยจะเคลื่อนที่ไวขึ้นจาก 3.8 เป็น 4.0 คือเอาจริงตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ตอนหมอบอะแต่เอาจริง buff ขึ้นมาเป็น 7.0 ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นแบบมากๆแล้วแต่สิ่งที่เด็ดจริงๆของตัวละครนี้ที่ถูกปรับมาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นั่นคือเราสามารถกดคลิกซ้ายค้างไว้เพื่อรอชาร์จโจมตีก่อนที่ตัวหมูจะย่อแล้วพอตัวหมูย่อเสร็จอ่ะมันก็จะชาร์จโจมตีให้เองหากเกิดเรายังกดคลิกซ้ายค้างอยู่เลยทำให้การพุ่งโจมตีของตัวหมูเนี่ย มันดูไวและก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆโดยเราไม่ต้องคลานตามเซอร์หรือยึกยักก่อนพุ่งแล้วและยิ่งใส่คู่กับ add-on คู่นี้เข้าไปอีกนะบอกเลยว่าตัวละครหมูเราแทบจะกลายเป็นกบเลยก็ว่าได้โดยอันแรกเนี่ยจะเป็นจาบีโรงงานที่จะให้ skill ชาร์จพุ่งโจมตีเราเนี่ยจะไวขึ้น 50% แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของการพุ่งโจมตีเนี่ยให้อีก 3% ถึงจะมีโทษให้พุ่งโจมตีช้าลง 10% เนี่ยมันก็ยังพุ่งไวอีกตั้ง 40% จาก add-on อันนี้ก็นั่นแหละ add-on คู่นี้ก็ทำให้ตัวละครหมูเนี่ยมันพุ่งโจมตีได้ไวแล้วก็โคตรต่อเนื่องมากๆโอเคแล้วก็ส่วน set perk ที่ผมเอาไปเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยอันแรกจะเป็นอะไรล่ามอนะที่จะเห็นออร่าเซอร์9วิตอนต้นเกมและล่างมาคือ perk ที่ผมอย่างชอบเลยว่ามันหาคนตอนต้นเกมได้อย่างง่ายมากแล้วก็ perk 2จะเป็นจักรยานเอเลี่ยนโดยเมื่อเราแขวนเซอร์เนี่ยแล้วก็อยู่ไกลจากตัวเราที่สุดเป็นเวลา8วิแล้วก็คนนั้นเนี่ยจะติดไม่รู้ตัวเป็นเวลา1นาทีอีกด้วยแล้วก็ perk 3จะเป็นเสาเขาทวงเกมแล้วก็สุดท้ายจะเป็นทืบไฟเนาะโอเคก็จะมีตามนี้ในเกมกันดีกว่าป่ะ Let's go dude คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุดสั่งซื้อง่ายจัดส่งไวเลือกได้เลยไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลงหูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์และอย่าลืมโค้ดพี่ยินรับส่วนลด100 บาทเมื่อซื้อครบ 2,000 บาทนะครับ เมื่อเริ่มมาคือแบบเห็นออร่าคนหมดเลย เหมือนเขาจะวิ่งเครื่องบนมากัน2คนเลยเนี่ยเพื่อนเราจำสเกลเขาได้ปะ จะสเกลเขาได้ปะเนี่ย มันจะวิ่งมานะ นี่เสียงเท้ามาละ เสียงเท้ามาละทุกคน เต้ <laughs> ถึงกับแบบเผลอกดขวดเลย <laughs> คือแบบอันนี้คือคลิกขวาลั่นใช่ไหมเนี่ยโอเคเพื่อน ก็พูดเลยผม ก็หลอกไปก่อนทีนึงเอ้ยเพื่อน วนต่อไปเนี่ย เอาดิเพื่อน วนได้อะวนได้ก็วนดิ มาดิตัวละครเรามันชาร์จไวมากตอนนี้โอเคเริ่มมาก็ใส่หัวก่อนเลยละกัน แล้วใครเสกบุญไหนวะเนี่ย เสาขาวเกิดข้างๆเรานะผมว่าเรายังไม่ต้องแขวนเสาขาวก็ได้ครับผมเพราะว่าตอนนี้ไม่น่ามีใครแบบได้ปั่นอะไรดีข้างล่างนี่ก็น่าจะเพิ่งเริ่มปั่นคิดว่าฉะนั้นก็ ขอทืบบุญก่อน เมื่อกี้ได้เสียงก็แก๊ก ข้างล่างนี่นี่ไงจริงครับผม เดี๋ยวก็สปีดชัวร์เลยอย่างเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหไปล็อกไม้เลยคือแบบไม่แฟร์เลยคือบางทีมันก็แบบไปล็อกไม้เฉยเลยเพื่อน ทันหลังนี่ทันอยู่ป่ะคิดว่า ทันอยู่นะคิดว่าเต็มอ่ะ อะไรไปทันก่อนรอข้างก่อนแต่ไม่พังกับผมไปก่อนไปเลย เอาไหนเอาผิดฝั่ง <laughs> ไหวมาอ้ายนายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ เปลหนักมากเลยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวหูแบบไม่ยอมลงร่องเฉยมาเราไม่ตีธรรมดาเราอีโก้วะ <laughs> คือเอาจริงเพื่ออะไรก็ไม่รู้หมายว่าเราทื่อไปนะ ฉีกได้เปล่าเอ้ยฉีกไม่ได้ผมมาไปเลยผมเอาจริงตีธรรมดาน่าจะล้มไปแล้วป่ะคิดว่าอันนี้คือแบบติดเล่นเลยก็ไม่รู้ โอเคใส่หัว <laughs> ไล่คนที่นานจัดแล้ว มันคงถึงเวลาให้เราต้องแขวนเสาขาวแล้วก็ผม ไม่งั้นเราแย่แน่ ไม่รู้ว่าไอ้รอยตรงนี้น่าจะเป็นของ ใครนะมิโชนป่ะอันนี้เพราะว่าเขาน่าต้องวิ่งแบบ วิ่งหาโอเคมิโชนจริงทุกคนแต่เราทืบนี่ก่อน เฮ้ยบอกกลับมา ว่าแล้วมันน่าไปไหนไกลหรอกคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เอ้าติดอะไรอีกเครื่องหนึ่งโอเคถือว่าสวยอยู่ป่ะคิดว่า ไปก่อนซ้ายออกขวาโอเคออกวันนี้ผม ข้างหน้าไม่ต่างก่อนนะ ไอ้จะไปตัวก็พุ่งแบบว่าพุ่งแบบแปลกๆอีกแล้ว ตรงนี้ไม้อยู่ครับผมเอาดีว่า โอเคก็อ้อมมาเอาอะไรไปโดนกดรอบบนยาวสักขนาดนี้ออกแล้วนะโอเคโดดต่างมาแล้วผม ทางไปมันไม่มีแบบไม่จุดไปมากเท่าไหร่นะแต่ข้างในมีไม้อยู่ครับผม น่าจะต้องเล่นไปคิดว่าไม้เนี่ยโอเคไม่ต้องผมไม่เอา มาไอ้ โอเคเนี่ย โอเคคนนี้เฟส2แล้วก็เอ๊ะทำไมคนนั้นมันแบบ ถอดหัวไว้ไว้มันนะโอเคคนนั้นขึ้นบนนะผมมาเราก็ขึ้นบนตามเลย มาดิเอ้ยเดี๋ยวตกล่องคนนั้นเขาออกมาโอเคออกไปทางปีกขวาเนาะ ตอนนี้คนนั้นเขาติดไม่รู้ตัวประมาณนาทีหนึ่งนะ น่าจะพอได้เล่นได้จัดอยู่เฉียวคือแบบปั่นไฟไวเกินนี่ขนาดเราใส่ทวงเกมแบบตั้งอันหนึ่งแล้วเนี่ยแม่เมื่อกี้ออกมาทางเนี้ยคนหนึ่งไม่รู้ไปอะไรละอันนี้ไงคนเห็นรอยเลือดอยู่นี่ไงออกมาละ คนที่อ้ายคนที่เขาเก่งนะ คือแบบค่อนข้างที่จะปรียับมากๆ แต่ก็เป็นการปรีที่แบบ save ตัวเองแบบสุดๆไปเลย เอ้ยไม้ไปแล้วแต่หน้าต่างมีอยู่ผมข้างหลังโอเคไม่ต้องยุ่งเนาะหน้าต่างนี้ เอาไงดีเพื่อน โดดไหมรอบนึง รอบนึงเอ้ยโดดต่างกับบ้านคิดว่าทรงนี้โอเคหน้าต่างจริงแล้วผม เพื่อนสักรอบปะ โดดเอ้ยโอ้โหคนนี้มันใจนิ่งมากเลยผ่านกันได้ผมเป็นกันทั้งวันอยู่อย่างเงี้ย จุดบทสักอย่าง ตอนนี้ถึงป้าคิดว่า ตรงนี้ถึงไหม เอาไปถึงก่อนแต่เนี้ยถึงจริงแล้วผมตอนนี้ วันนี้ไอ้ ถึงป้าคิดว่าโอ้โหถึงหลังเฉย <laughs> อย่างเทพป่ะโอเคที่เพื่อนก่อนลิ้นพันกันมากๆแล้วตอนนี้ ตัวละครเราแทบไม่ใช่หมูนะถ้าจะเป็นกบแท้ได้คือแบบโดดเหงงไล่ซื้ออยู่งั้น มิโชนอยู่ข้างบน อันนั้นนั่งฮิวป่ะนะทุกคนโอเคนั่งฮิวจริง นั่งฮิวอยู่ในห้องด้วยนะแล้วก็ เขาติดไม่รู้ตัวประมาณนาทีหนึ่งน่าจะพอแบบได้เล่นได้จัดอยู่เอ้ยโหฮิวอย่างไวมากอะ โอเคมิโชนเขาขีดนะผมมารอไล่มิโชนที่แบบ จะตายไปเดี๋ยวคนดีกว่าไหม มาที่เพื่อนเขา อะไรอยู่ตรงนั้นวะเนี่ยเจ๊ โอเคไล่มิโชนดีกว่า ก็แบบทำไมหายเจ็บไวไวมีบูนตรงนี้เฉย หมาตีเลยผม ไม้ข้างหลังไปนะน่าจะพอได้เล่นอยู่ผมมาเคตามแบบตามเซนส์มานี่เจออยู่ ข้างหลังไม้เซฟนะนี่ไงก็ต้องพับไปแล้วผมแต่เรามี จึ๊บไปสักอย่างมาไล่แบบสุดๆไปเลยเพราะว่าเครื่องเลยสองเครื่องแล้ว แล้วคือเรายังทำใครตายไม่ได้เลย ตรงหน้าต่างวะเนี่ยโอ้โหหน้าต่างมันสวยมากเลยอะ คือแบบปกติด่านนี้หน้าต่างมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเอาจริงๆอะ หน้าต่างชัวร์ป่ะคิดว่า หน้าต่างชัวร์ มาไอเสาขาวเนี่ยตอนแรกคือเราจะแขวนแต่ตอนแรกแล้วแต่คือไม่ได้แขวนเราแขวนเอาหนีตอนคิดแล้วอย่างนี้ก็โอเคอยู่เอ้ยเพื่อน นายแบบทำอะไรตรงนั้นอะ มาร้านเหรอเขาเล่นอย่างเงี้ย โอ้โหเดินแบบชิดหลังได้แท้แต่ไม่ได้เฉย เลยผมก็มูดบอกกลับมาเรียบร้อยเอ้ยเรียบร้อยกัน <laughs> ไม่โดนเราก็แบบขี้โม้เกินอะ โอเคเพื่อน ไม่ทันใช่ไหมเลยโอเคใส่หัวก่อนอะไรกันรู้สึกว่าพอเริ่มเล่นเข้ามือเริ่มจับทางได้ก็ สนุกโอกาสอยู่ตัวหมูแพทนี้เพราะว่าเราต้องขึ้นไปทืบบูนข้างบนปะ เมื่อกี้เห็นคนเนี่ยอยู่นี่คนหนึ่งนะแต่ขอขึ้นไป ดูก่อนแล้วเครื่องบนคือจะติดแล้วเอ้ยรอยใครเนี่ย รอยเขาจาง เอ้ยได้ยินเสียงเมื่อกี้ โดดมาเหรอเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงจริงนี่ไงนี่ไงทุกคนโดดมาข้างล่างละ นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นแบบชุดเรืองแสงเรืองแสงอยู่เมื่อกี้ ดีว่าแล้ว อะไรผมสปินปะเนี่ยตรงเนี้ยโอเคสปินจริงโอ้โห โอเคคนกำลังมาช่วยคนหนึ่งนะผมก็ หมูยอมากำลังกลับมานี่ไง บอกแล้วกำลังกลับมาโอ้โห คือแบบตัวละครเราหมูยอได้ขนาดนี้เลยอ่ะแล้วก็นี่วิทย์ลุงวิทย์อยู่นี่ผมวิทย์อยู่นี่ ไปเลย โอเคพังก็ได้วะเงี้ยทั้งวันอยู่อย่างเงี้ยพังก็ได้ มา จึงว่าสักอย่างแล้วก็ลุงวิทย์คนนี้ตายนะผมเดี๋ยวอะไรเนี่ยอยู่ดีก็วิ่งสวนเฉย โอเคอะไรแบบสุดๆเลยเนาะเพราะว่าคนที่คิดแล้วผมที่โดดปะเนี่ยที่โดดจริง โดดปะโอเคไม่น่าโดด แล้วก็ตรงนี้ไม้อยู่นะทุกคนไม้ safe อยู่เลยเนี่ย เปิดตามไปเลย ตามไปไอ้เอ้ยไม่โดนโอเคเอ้ยเดี๋ยววิ่งกลับมาเฉยเพื่อนเลยก่อนเนี่ยเรียบร้อยโอเคลุงวิทย์ตายแล้วป่ะโอเคเรียบร้อยผมนี่ขี้ซ้ำชิบหายเลย ไล่ซ้ำพี่โชนกับลุงวิทย์ให้แบบตายเป็นคน เฮ้ยเดี๋ยว ย่ออยู่ดีเจอใครตรงหน้าเดียวะเนี่ย อันนี้เขานั่งฮิวกับเพื่อนเหรอโอเคผมว่าผมขี้เกียจวัวชอบเรือละผมแขวนได้แบบกิจเป็นขวดอะไรกันถึงแม้ผมจะ ได้ตีใครนะน้องมิกอะแค่รอบเดียวในเกมแล้วก็หลังจากนั้นคือไม่เจอหน้าเลยก็ตามแต่ก็ช่างมันเนาะก็ลือหาหลุมกัน ไปอ้ายเอ้ยเดี๋ยวนะตอนแรกก็แบบไม่อะไรแล้วนะคือมาฝืนปั่นเฉยอย่างเงี้ยก็โดนนับหัวดีคนอ่ะโอเคผมตามรอยไปก่อนเขาวิ่งออกมาทางซ้ายที่ผมน่าจะอยู่ห้องกันแหละดีๆโอเคก็ บอกมาเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวป่ะเนี่ยเอ้ยอยู่นี่จริงโอ้โหลุงนี้แบบหมูยอเลยก็ดีทุกคน มันบอกมาแล้วก็ โอเคเพื่อนฉีกกันไหนต่อ น่าต้องวิ่งหนีตรงนี้ชัวร์ผม ตรงนี้เอาจริงน่าจะพอถึงหลังก่อนนะโอเคย่อเลยผม ย่อไปเลย รวมมาแล้วก็ อยากโคตรเทพหมูตอนนี้ มาตัวละครที่โมที่ไว้ตัวในเกมก็ ใช้เวลาแค่อะไรเนี่ย8 วิปะเรียบร้อยตายแล้ว <laughs> อยากชอบมาก มาดีโอเคข้างหน้าคนอื้อเลยแล้วก็เหมือนกำลังเข้าบ้านใหญ่ด้วยคนหนึ่งโอเคเพื่อนเราย่อมาหาคนนี้ก่อน ได้ถึงกันนะนี่ถึงละเดินเนียนอย่างเงี้ยสปินปะเนี่ยโอเคไม่ใช่สิแปลก มีคนเข้าบ้านใหญ่คนหนึ่งนะ คนข้างหน้าเนี่ยคนหนึ่งแล้วก็คนนี้กำลังพยายามจะมาเล่นบ้านใหญ่อยู่ อย่างว่าอะไรด่านนี้บ้านใหญ่โคตรเทพเลยเอาจริง โอเคก็ มูนวอลกลับมาเอ้ยคนนี้มันไม่หลงว่ะคนนี้ คือแบบคนบ้าเลยเก่งขนาดนั้นโอ้โหรู้ได้แบบเรากำลังแบบ moonwalk โคตรเทพเลยอะ แต่ไม่เป็นไรผมได้ยินเสียงคนก็แก๊กอยู่นี่คนหนึ่งผ่านดีเว้ย ดูรอยเท้าก่อนดูรอยเท้าก่อนแล้วก็ออกมานี่ ดีเห็นรอยเท้าอยู่เพื่อนเอ้ยเพื่อนเดินติดเฉยมาเพื่อนอย่างนี้น่าจะล้มแล้วผมน่าจะล้มละก็ เอ้ยเดี๋ยวเอาอะไรมาล้มก่อนแต่ไม่เป็นไร ผมตามก่อนแล้วกัน หน้าต่างชัวร์ผมเล่นอย่างเงี้ย ว่าแล้วโอเคก็ พุ่งเลยผมตรงนี้ไม้ไว้เนี่ยไม่ใช่โอ้โหผมโคตรมั่วเลย <laughs> นี่ก็ล็อกแรกหลอกไปทั่ว เสาเขาเกิดเทพด้วยโอเคแล้วก็ มาคนเจ็บที่อยู่ไกลสุดมาอยู่ตรงนี้ผมแค่ย่อมาก่อนเอาจริงเดี๋ยวไล่ไปเลยทันกว่านะคือเขาติดไม่รู้ตัวอยู่แล้วอ่ะ วันนี้ไอ้เขาอยู่นี่เองกันเนี่ยสปีดเหรอ อันนี้ถึงบ้านนี้คิดว่าถึงอยู่ไปเลย ไม่ได้ไปถึงก็ <laughs> อย่างมั่วจัดไอ้เฟดังด้วยนะโทษ เพื่อนขอบ้ามาเล็กอ่ะโอเคเขาค่อนข้างขี้เปียวการอยู่ อะไรเนี่ยส่องไฟเฉยส่องแล้วก็วิ่งสวนอย่างนั้นเลยเพื่อนทางหลังวะเนี่ยแล้วผมกระตุกแปลกๆกันละ balance วะเนี่ยทำไมขึ้นที่สูงเงี้ย โอ้โห balance จริงแต่คือมันไม่ทันจริงๆใช่ไหมล่ะ <laughs> น่าสงสารที่ไหวโอเคแขวนมาน่าจะเป็นเครื่องบ้านเล็กมากที่ระเบิดแล้วก็โอ้โหสองคนนั้นก็รีกูหน่อยไว้ไวอาร์รีออนอยู่นี่ มาเพื่อนเราคิดว่าเราไม่เห็นหรอ ไม่เห็นอะไรขนาดนั้นบ่าโอเคก็เข้าหลังมาก่อนอ้าวเพื่อนเดินติดเดินติดเดินติดอย่างนี้ก็ โอเคไม่รอดแล้วผมไม้ข้างหน้าก็ไม่มีด้วย <laughs> โอเคเรียบร้อยเลย ยังไม่แขวนอะไรกันนะเพราะว่ามาหาคนนี้ก่อน คือผมกลัวลีออนมีแทงหลังก็แหละประเด็น โอเคถึงป้านี่คิดว่าถึงป้าเอ้ยอะไรไปถึงก่อนโอ้โหเราเป็นกบไปแล้วตอนนี้เอาจริง คือแบบกบโดยแท้เนี่ยก็ มุดออกกลับมาเพื่ออะไรก่อนก็ไม่รู้หมาเอ้ยคนนี้เขาฉี่ไปไกลเลย ตอนนี้น่าจะต้องมีคนไปรีบดึงใครนะลีออนแล้วผมนี่ไง เพื่อนถึงป่ะไม้ข้างหน้าถึงป่ะ มันขี้เปียใช่ไหมเอ้ยมันบอกนะคือตัวละครเรามันเป็นหมูว่ามันก็เลยแบบติดเล่นกันหน่อยอะโอเคว่าผมไล่ลีออนดีกว่าผมน่าจะต้องถึงเวลาที่ผมต้องแข่งกันละว่า น่าจะหมดแล้วแทงลงแทงหลังอะคิดว่านะผมหนีอะไรลีออนดีกว่าเมื่อกี้เห็นคนกำลังค่อยปั่นเครื่องข้างด้วยนะแต่ผมไม่สนนะผมไม่สนผมจะเอาคนนี้ เป็นเลยหมูยอแล้วไวแล้วผมตอนนี้ ไวมากโอ้โหแต่มันไม่ถึงจริงๆ หมาเพื่อน ก็บวกกลับมา โอเคไม่ทันจริงๆใช่ไหมล่ะเพื่อนโอเคแขวนมา แล้วก็คนเจ็บที่อยู่ไกลสุดโอเคอยู่นู่นไม่ใหญ่เอาจริงคนคุมมากนะแต่โอเคช่างมันนะผม นี่ไงจนได้โอเคงั้นก็ ไม่สนอะไรกันมาเพื่อนไล่คนนี้ก็ได้ ถึงไปคิดว่าถึงอยู่นะ เฮ้ยคนนี้มันวิ่งสวนแบบโคตรเก่งเลยคนเนี้ย ตอนนี้มันจะกี่คนข้างมั่วแบบมั่วจัดเลยนะจริงตอนเนี้ย โอเคเพื่อนก็ตามมาก่อน มูนบอกกลับมาเอ้ย เรียบร้อย <laughs> หลบอาการอยู่คนนี้แต่เอาจริงตอนนี้ผมแบบผมเคสแบบจิวมากเลยคือตันหน้าได้รอบเดียวคือโมงหน้าเลยอ่ะ คือแบบอย่างที่บอกคือเห็นเราเป็นหมูบ้างมันก็เลยแบบอยากจะบูลลี่มากแล้วก็ตอนนี้ผมเฟรมตกอะไรวะเนี่ย แล้วเครื่องนี้คือแบบจะติดเต็มทีนะ โอเคที่ไปก่อนแล้วก็ลีออนเพื่อน เอาไงดี เฮ้ย เต๋ หมาดีเพื่อน <laughs> เมื่อกี้อะไรปิ๊บปิ๊บปิ๊บเพื่อนแทงหลังมาให้แบบให้แทงเลยแบบซ้ำสุดแน่เพื่อนเอาไม่มีอย่างนี้ก็เรียบร้อยโอ้โหตัวละครเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นคือจะซ้ำก็ไม่ใช่เรื่องแปลกป่ะ จะเป็นข้ออ้างชิบหายเลยหมาแล้วจิวอยู่ไหนจิวมาดิ คือแบบผมเคสคนนี้หมา
กูแค้นไอ้เหี้ย
<laughs> คือแบบอย่างที่บอกเป็นหมูอ่ะคือแบบอยากบูลลี่จัดเลยแล้วก็ บ้านใหญ่มันติดไปนะก็คือตอนนี้น่าต้องแบบมีจุกเด็กที่แบบ โคตรเทพโอกาสอยู่เลยตอนเนี้ยนี่ไงบอกแล้วจุกเด็กอย่างเทพเลย ข้างในไม้โหดอยู่เพื่อนขอแบบ มองอะไรไปก่อนก็หมุนออกกลับมา เป็นไงหมูก็แบบมีของเหมือนกันเขาพยายามมาทุกอย่างที่ป้าคิดว่า ไอ้นี่ไงได้ยินเสียงชัดมากเลยเนี่ยโอเคแล้วก็มูนบอกกลับมา เฮ้ยคนนี้ไม่หลงด้วยทุกคนดูดิ คือแบบ ไม่มีคำว่าหลงอ่ะคนเนี้ย ทำไมแต่ละคนตานี้คือแบบ ไม่มีคำว่าหลงจริง เนี่ย ไม่เห็นหลังกันนะทุกคนไม่เห็นหลังจริงโอเคหมานี่อันนี้ก็มองหลังเยอะเกินแล้วหลอน โอเคตอนแรกนึกว่าคนนี้จะแบบจะเป็นแฮกละแต่ว่าเขาแบบไม่เห็นหลังแต่เขาแบบเขารู้ตลอดเลยแต่ก็คือคนนี้หลอนอยู่ก็น่าจะปกติแหละ โอ้แขวนเสาขาวมาแล้วก็คนเจ็บที่อยู่ไกลสุดอ๋ออยู่บ้านเล็กอย่างนี้หมาเพื่อนคือตอนนี้คือเขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจแล้วนะครับผมแล้วก็คนนี้เหมือนจะเป็นสปินปะ เตะ เรียบร้อย <laughs> มันไม่ได้ยินเสียงหัวใจเราใช่ไหมล่ะ <laughs> โอเคคนที่ตายแล้วผมก็ให้จะตายไปทุกคนก่อน หมาแต่ผมจะยอมให้จิวรอดได้ว่ากูเขียนเอาเราอยู่ไหนเนี่ย คือเขาแบบไม่ช่วยแล้วเหรอ <laughs> โอเคตรงนี้ไม่น่าช่วยจริงวายไม่มีใครมาช่วยวายไม่มีใครช่วย <laughs> โอ้โหนี่ขี้บุลลี่ยิ่งหายเลยเอาเรียบร้อยตาย <laughs> โอเคผมเจอหลุมก่อนเชอริวผมเพราะว่า นี่เห็นเชอริวออกหลังบ้านใหญ่ไปแต่เอาจริงผมลื้อรอบแมปมารอบหนึ่งเลยเนี่ยเอาเพื่อน หมุนรอบนึงแล้วก็ โอเคดิฟฟันโชว์ก่อนทีนึงโอ้โหคนนี้มันแบบอยากรอดเหรอโอเคโอเคโอ้โหสงสารชิบหายเลย <laughs> ปล่อยก็ได้นานๆทีมีคนแบบขอรอดทีนึงก็ไม่เสียหายอะไร <laughs> โอเคถือว่าจีจีแล้วกันตอนนี้สนุกมากแล้วเพราะว่าคนที่ผมกูเขนคือตายไปแล้วไงก็เลยไม่ต้องเอาอะไรมากแล้ว <laughs> โอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจีจีครับ
うつむいたことでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと。